สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angale Tarot นะคะ หรือหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ เปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ พ.ศ. 2564 นะคะ คนวันพฤหัสนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่ประจำตัวนะคะ เป็นไพ่9ดาบ9ดาบก็เรียกว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องกังวลสับสนว้าวุ่นใจนะ9ดาบต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะนะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ Justice นะคะ Justice อาจจะมีในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาการเซ็นการค้ำประกันนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆ ให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าในเรื่องของการเงินดูเหมือนคนวันพฤหัสบางครั้งนะคะ ใช้เงินเกินตัวนะคะ ใครบางคนการเงินอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกันนะ บางคนรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ รอเงินเพื่อที่จะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินไกล่เกลี่ยสิ่งต่างๆนะคะ บางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเนาะอาจจะ นำมาลงทุนนะคะ มาขยับขยายกิจการมาต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองนะคะ ยังไงก็รอบคอบในเรื่องของการเงินก็แล้วกันนะคะ หรือใครบางคน Justice นี่จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินได้ด้วยนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะสามไม้เท้าสามไม้เท้าก็ได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะกัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นะคะ เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะ บางคนมีดวงของการเดินทางไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ บางคนนะคะก็เรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะสามไม้เท้านะคะ ใครตกงานว่างงานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ อาจจะมีคนมาชักมาชวนนะคะนะมีเพื่อนนั่นเองนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนก็ได้ด้วยนะ ใครตกงานว่างงานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ Judgment Judgment ก็เรียกว่า เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีเป็นไพ่ของการหลุดพ้นนะคะนะก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนมาอุปถัมภ์นะคะ โดยเฉพาะใครที่มีในเรื่องของคดีความนะ ถ้าไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะหลุดพ้นนะคะ มีโอกาสที่จะรอดพ้นนั่นเองนะคะ The Empress นะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดี มีความมั่นคงดีนะคะนะใครที่ทำกิจการเกี่ยวข้องกับไร่นาสวนอะไรพวกนี้นะคะนะก็เรียกว่าจะอุดมสมบูรณ์นะคะ รวมถึงนะคะ The Empress นะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ ราชินีดาบนะคะ ราชินีดาบมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ ในเดือนนี้นะคะ หรือใครบางคนราชินีดาบนะคะ อาจจะทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญด้วยนะคะ ราชินีดาบนะคะ ในเดือนนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของพระเดชพระคุณเข้ามานะคะ รวมถึงนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะคำพูดเหมือนดาบสองคมนะคะนะเรียกว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ Hermit Hermit ตกตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ ก็เรียกว่าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ใครที่ระหองระแหงง้องแง้งกันก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ รวมถึงนะคะ Hermit นะ Hermit กับไพ่ The Empress นะคะ คนวันพฤหัสนะใครที่มีคู่มีครอบครัวแล้วมีดวงของการตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีดวงของการให้กำเนิดเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนี่อาจจะโสดนานแต่งงานช้านะคะ หรือใครบางคนก็ได้คู่ที่อายุมากกว่าค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ5เหรียญนะคะ ตกตำแหน่งมรณะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกเกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะ หรือคนในบ้านอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะตำแหน่งมรณะได้ไพ่5เหรียญนะอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะ โดยที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะคะนะ ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของทุกขลาภเข้ามานะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ9ถ้วยนะ9ถ้วยมีความหงุดหงิดใจอะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ ได้อะไรมาก็ดูเหมือนมันจะครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ ยังไม่เต็มร้อยเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ Wheel of Fortune ตกตำแหน่งที่ทำงานนะคะนะเพราะฉะนั้น Wheel of Fortune นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ จากโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลก็ได้ด้วยเช่นกันนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนะคะ หรือใครบางคนอาจจะเรียนเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสตร์นะคะ ศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ศาสตร์ตัวเลข ศาสตร์ไพ่ยิปซีอะไรพวกนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการสอบแข่งขันนั่นเองนะคะนะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ Wheel of Fortune จะเกี่ยวข้องในเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายการต่อเติมนะคะนะการลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพิ่มเติมนั่นเองในช่วงนี้นะก็เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ บางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนั่นเองในช่วงนี้นะจ๊ะ หรือใครบางคนนะ มีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ ๆ ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ ต่อไปนะคะตำแหน่งลาภะหรือตำแหน่งโชคลาภนะคะ ได้8ถ้วยนะ8ถ้วยก็เรียกว่า ใครบางคนดูเหมือนอยากจะมีโชคนะมีโชคจากความฝันนะคะนะเพราะมีไพ่ The World ประกบนะคะเพราะฉะนั้นโชคลาภมีนะคะคนวันพฤหัสนะตัวเลขจากความฝันนะคะตัวเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวเลขจากเอกสารนะคะนะหรือว่าตัวเลขจากบ้านเลขที่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะจะให้โชคนะคะส่วนจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ขอโทษนะ The World นะคะ The World ก็มีดวงของการได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะการได้รับข่าวดีนะคะใครที่รอในเรื่องของเอกสารนะคะวีซ่านะคะนะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนั่นเองนะคะรวมถึง The World หน้าที่การงานควรจะมีในเรื่องของสื่อออนไลน์การโฆษณาการประชาสัมพันธ์เข้ามาด้วยนะคะ ก็เรียกว่าคนวันพฤหัสนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะโชคลาภมีนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ จะมีเลข1นะคะ มีเลข1มีเลข0มีเลข3มีเลข2มีเลข9นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะจ๊ะ คนวันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำว่าให้มีในเรื่องของการสวดมนต์การไหว้พระการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะใครที่มีในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวอย่าลืมไปแก้บนนะคะหรือใครบางคนนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ไหว้นะคะนะให้ไหว้ศาลหลักเมืองนะคะของแต่ละจังหวัดนะคะนะรวมถึงให้มีในเรื่องของการทำบุญกับคนยากไร้กับคนพิการนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนวันพฤหัสนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ